สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับไม่มีอะไรมากวันนี้นะครับก็จะเป็นแค่คลิปสั้นๆนะครับตอนนี้เนี่ยคือในที่ร้านเนี่ยมันมีนกพิราบอยู่นะครับแล้วก็เยอะมากบนระเบียงเนี่ยครับแล้วเราไม่ได้ไปไล่มานานแล้วแล้วมันก็มาอึไว้เต็มเลยดังนั้นเนี่ยเราก็เลยนึกขึ้นได้ว่าในหลายๆคลิปนะครับเขาใช้นกปลอมลองแล้วไม่ได้ผลใช้กระดาษให้มันมีเสียงไม่ได้ผลอลองอยู่ประมาณ สอง สาม อย่างแล้วก็ก็บอกว่าใช้งูปลอมก็ก็ยังไม่ได้ลองนะแต่นึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะร้านเรามียางยางกระดูกงูนะครับก็ลองเอาไปใช้ดูดีกว่านะครับวิธีการง่ายๆนะครับของใครนะครับมียางกระดูกงูเก่านะครับหรือว่ายางกระดูกงูที่ไม่ใช้แล้วยางสักหลาดร่องกระจกก็ใช้ได้นะครับพวกนี้มันหน้าตามันดูคล้ายๆคล้ายๆงูดีนะครับผมก็เลยจะมัดตรงปลายหัวนะครับเนี่ยผมมัดก็ลองเอาไปลองอยู่ประมาณหนึ่งสัปดาห์นกเนี่ยก็เริ่มหายไปผมก็แปลกใจเหมือนกันรถใครนะครับที่ใช้ยางสักหลาดแล้วไม่ได้ใช้นะครับมีนกพิราบอยากจะไล่ก็ไล่ไม่ได้ไล่แล้วไม่ไปสักทีนะครับก็ใช้วิธีนี้นะครับก็นะครับมัดตรงหัวไว้นะครับเนี่ยแค่นี้นะครับแล้วก็เอามัดเสร็จใช่ไหมฮะก็เอาไปแขวนเลยแค่นี้ครับเอาไปแขวนแล้วก็ทำให้มันรู้สึกว่ามันสั่นๆหน่อยนึงนะครับมันให้มันดูเหมือนงูหน่อยนะครับอ่าแค่นี้แหละก็ช่วยได้นะครับซึ่งผมก็ทำเป็นตัวอย่างไว้ละบนหลังคาแล้วเดี๋ยวตรงตรงระเบียงนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันผมจะถ่ายให้ดูด้วยนะครับเนี่ยผมว่าเป็นวิธีที่เจ๋งมากเลยซึ่งผมก็เพิ่งนึกขึ้นได้ก็เลยเอามาถ่ายคลิปแล้วก็บอกกับผู้ที่สนใจนะครับก็น่าจะเอาไปเป็นประโยชน์ได้นะครับอ่าแค่นี้ดูสิครับมันยาวได้ด้วยถ้าไปซื้ออย่างอื่นเนี่ยผมว่ามันไม่ไม่ไม่เหมือนเท่าไหร่อันนี้ดีกว่าแล้ววิธีใช้นะครับที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับเอาไปแขวนบริเวณนั้นตรงที่มีนกพิราบแล้วเราก็ใส่เชือกนี้ครับดึงอย่างนี้นะครับดึงให้มันเหมือนกับเป็นงูนะครับเนี่ยดึงให้มันเหมือนเป็นงูนะครับหาที่แขวนแล้วก็ดึงให้มันมันดูเหมือนงูทำอย่างนี้นะครับสักประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับเวลานกมาแล้วก็ดึงแบบนี้ให้นกมันไปทำอย่างเงี้ยหนึ่งสัปดาห์แล้วมันก็จะไม่มาตรงบริเวณที่บริเวณนั้นเลยนะครับบริเวณไหนที่เราแขวนในเจ้าตัวนี้ไว้อยู่มันก็ไม่มาเลยนะครับเออมันช่วยได้ในนี้ก็น่าสนใจดีผมก็ยังขำๆเลยว่ามันใช้งานได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าเออบนบนระเบียงเนี่ยนกมันมีอยู่ไหมนะครับอ่ะงั้นไปดูเลยนะครับไปชมกันเลย
อ่าเห็นไหมครับ ตอนนี้เห็นไหมฮะเดี๋ยวนะนะมีนกพิราบเกาะแต่ว่าบริเวณข้างในระเบียงไม่เกาะนะครับ เห็นไหมฮะ นะฮะถ้าซูมดีเนี่ยผมจะแขวนกระดูกงูไว้ นะฮะ นี่นี่ผมจะแขวนกระดูกงูไว้ตรงนี้นะครับ นี่บริเวณนี้ผมจะแขวนกระดูกงูไว้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผมชี้ดูตรงนี้นะครับแขวนกระดูกงูไว้ อ่าเห็นไหมในระเบียงเนี่ยมันจะไม่อยู่เลย นะครับ อ่ากินไปละ โอเค เห็นไหมฮะมันอยู่รอบนอกหมดเลย แต่ว่าตรงภายในระเบียงเนี้ยมันไม่อยู่แล้วแต่ว่าจะมีเอื้ออยู่บริเวณนี้นะครับ ตอนนี้ไม่มีละโอเคผมจะแขวนไว้ตรงประตูเนี่ยครับ โอเคนะครับ อ่านี่เราขึ้นมาชั้นสองนะครับเรามาเปิดประตูเห็นไหมฮะ มันจะเห็นไหมนี่คือสายที่ผมแขวนไว้ตรงประตูนะครับ อ่านี่คือกระดูกงูเห็นไหมฮะนี่กระดูกงูอ่า จะเปิดประตู นกพิราบน่าจะบิน นะครับ อ่ะ ผมก็จะ ดึงอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยครับทำ เห็นไหม อ่าประมาณนี้ แล้วผมแล้วก็ไป มันก็บินออกไปนะครับประมาณนี้ อ่าอย่างเงี้ยนะครับ
เป็นไงกันบ้างครับเมื่อกี้ได้ชมคลิปแล้วก็ดูที่ตรงระเบียงไปแล้วนะครับสังเกตใช่ไหมครับว่ามีอึนกอยู่เยอะเลยแต่ว่าตอนนี้ไม่มีนกมาอยู่แล้วตรงบริเวณนี้นะครับก็เป็นผลมาจากการแขวนเจ้าทัว ยางกระดูกงูตัวนี้นะครับเอออันนี้ก็เป็นเล็กๆน้อยๆนะครับคลิปที่น่าจะเวลาใครมียางกระดูกงูเก่าๆนะครับไม่ใช้แล้วก็เอาไป แขวนดูนะครับนกพิราบก็อาจจะไม่มานะครับเอาล่ะครับสำหรับวันนี้ก็มีคลิปที่เป็นสนุกๆให้ ทุกคน รับข้อมูลข่าวสารไปนะครับเผื่อเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมแล้วก็ช่อง GOEUREKA ก็ขอขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ